สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ วันนี้เรามีสาระดีๆมาบอกกล่าวเล่าสู่ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน โรคเบาหวานคือภาวะที่มีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติครับผู้ที่เป็นเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้หลายอย่างครับ เรามาดูภาวะแทรกซ้อนนะครับภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงรุนแรง ภาวะเลือดเป็นกรด โดยทั้ง3อาการเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ ทีนี้เรามีภาวะแทรกซ้อนแบบเรื้อรังด้วย ภาวะแทรกซ้อนแบบเรื้อรังเนี่ยมักจะเกิดในระยะยาวโดยส่วนใหญ่เป็นความเสื่อมของเส้นเลือดตามอวัยวะต่างๆในร่างกายครับเช่นเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดสมองตีบไตเรื้อรังเบาหวานขึ้นตาปลายประสาทเสื่อมมีแผลเรื้อรังที่ขาเป็นต้น ซึ่งเรามีการดูแลของผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับการดูแลตนเองของผู้ที่เป็นเบาหวานก็คือต้องควบคุมระดับน้ำตาลความดันโลหิตไขมันในเลือดและน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเหมาะสมอย่างไรก็ต้องประเมินนะครับ รับประทานอาหารที่เหมาะสมทั้งชนิดและปริมาณจำกัดอาหารจำพวกข้าวแป้งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลขนมหวานเบเกอรี่รวมถึงรับประทานผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับตามสภาพของร่างกายของเราและกรณีที่มียาควรรับประทานยาหรือฉีดยาอย่างสม่ำเสมอครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเรารู้จักและเข้าใจเราจะสามารถรับมือภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้ครับ พบกับสาระดีๆกับรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ทาง NBT ช่อง 11 สำหรับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการชมและการติดตามสวัสดีครับ